ฟีเจอร์สัปดาห์ยาง หมดปัญหากับการหยิบยางใหม่มาขายก่อนยางเก่า หรือเบิกยางผิดสัปดาห์การผลิต เราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้โดย การตัดสต็อกด้วยสัปดาห์ยางในโปรแกรม Ursa Shop ร้านค้าสามารถเลือกขายยางตามสัปดาห์การผลิต และตัดสต็อกได้อย่างแม่นยำ ค้นหาด้วยทะเบียนรถ ในทุกเอกสารขายไม่ว่าจะเป็นใบบันทึกบริการ การชำระเงิน และใบกำกับภาษี จะสามารถใช้ทะเบียนรถหรือชื่อลูกค้าค้นหาข้อมูลก็ได้ค่ะ แจ้งเตือนถึงกำหนดเข้ารับบริการ หลังจากที่ลูกค้านำรถมาซ่อมเสร็จแล้ว เมื่อครบกำหนดอายุการใช้งานสินค้าหรือบริการนั้น โปรแกรม Ursa Shop จะแจ้งเตือนไปยังมือถือของลูกค้า ว่าถึงกำหนดเข้ารับบริการอีกครั้งแล้วค่ะ ใบเบิกใบคืนสินค้าของใบบันทึกบริการ ทุกครั้งที่เพิ่มลบแก้ไขรายการสินค้าในใบบันทึกบริการ โปรแกรมจะสร้างใบเบิกใบคืนสินค้าให้อัตโนมัติ พร้อมทั้งปรับปรุงยอดสินค้าคงคลังทันที และสามารถพิมพ์เพื่อเก็บเป็นหลักฐานในการเบิกจ่ายสินค้าได้ค่ะ ควบคุมสต็อกไม่ให้ของหาย เพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าในสต็อกสูญหาย โปรแกรม Ursa Shop จะมีฟีเจอร์ที่ใช้ตรวจสอบเฉพาะสินค้าที่มีการเคลื่อนไหวเท่านั้น ซึ่งจะทำทุกวันหรือทุกสัปดาห์ก็ได้ ทำให้การตรวจนับสต็อกอย่างรวดเร็ว และสินค้าไม่หายอย่างแน่นอนค่ะ ดูยอดสินค้าคงคลังย้อนหลัง ร้านค้าสามารถดูยอดสินค้าคงคลังย้อนหลังตามวันที่ต้องการได้ จะเลือกดูยอดสินค้าตามคลัง ดูในบริษัท หรือจะดูตามกลุ่มบริษัทก็ได้นะคะ รายงานสินค้าที่ขายต่ำกว่าทุน ดูได้ว่าสินค้าตัวใดที่ขายต่ำกว่าทุน ในรายงาน บริการขาย ยอดขายต่ำกว่าทุน หรือจะดูว่าแต่ละใบงานมีกำไรเท่าไหร่ ไปดูได้ในรายงาน ยอดขายตามใบบันทึกบริการค่ะ การเบิกสินค้าจากรหัสโปรแกรมหรือจากรหัสโรงงาน เพื่อความสะดวกในการใช้งานของแต่ละร้านค้า ในบางกรณีที่เป็นศูนย์บริการ รับสินค้ามาจากซัพพลายเออร์หรือโรงงานผู้ผลิต มีรหัสสินค้าจากโรงงานชัดเจน โปรแกรม Ursa Shop ก็สามารถใช้รหัสสินค้าจากรหัสโรงงาน ค้นหาเบิกจ่ายสินค้าได้นะคะ รองรับการทำงานกลุ่มบริษัทแบบเจ้าของเดียวและแบบพันธมิตร โปรแกรม Ursa Shop รองรับการทำงานแบบเจ้าของเดียวที่มีหลายสาขาหรือหลายบริษัท และแบบพันธมิตรที่มีหลายเจ้าของมารวมตัวกันเป็นกลุ่มบริษัท เพื่อประโยชน์ในทางการตลาดร่วมกัน โดยจะแบ่งปันเฉพาะข้อมูลลูกค้า รถ และประวัติการซ่อมเท่านั้นนะคะ การทำงานบนระบบคลาวด์ใช้งานสะดวกบนเว็บเบราว์เซอร์ ไม่ต้องลงโปรแกรมให้วุ่นวาย ไม่สิ้นเปลืองค่าดูแลเซิร์ฟเวอร์ ไม่ต้องกลัวไวรัสและข้อมูลไม่สูญหาย เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา รีวิวงานซ่อมและรับประวัติการซ่อม หลังจากที่ปิดงานซ่อมแล้ว ลูกค้าจะได้รับแจ้งเตือนรีวิวงานซ่อมจากโปรแกรม Ursa Shop และได้รับประวัติการซ่อมโดยอัตโนมัติค่ะ แจ้งเตือนข่าวสารและโปรโมชั่นให้กับลูกค้า ลูกค้าที่กดติดตามร้านค้าในแอป Ursa Car จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากร้านค้าค่ะ สร้างโพสต์และโฆษณา ร้านค้าสามารถสร้างโพสต์และส่งโฆษณาให้กับลูกค้าทั่วประเทศได้ โดยการส่งบรอดแคสต์ พร้อมกับแสดงที่หน้าแรกในแอป Ursa Car ค่ะ หน้าโฮมเพจ ร้านค้าที่ใช้โปรแกรม Ursa Shop จะมีหน้าร้านในแอป Ursa Car ซึ่งจะแสดงรายละเอียดในการให้บริการต่างๆ เปรียบเสมือนหน้าเว็บไซต์ของร้านค้าค่ะ ค้นหาร้านค้า เจ้าของรถสามารถใช้แอป Ursa Car ค้นหาร้านค้าที่ให้บริการรถยนต์ที่อยู่ใกล้เคียงและทั่วประเทศได้ เพื่อดูรายละเอียดเรตติ้งและรีวิวก่อนตัดสินใจเข้ารับบริการค่ะ รหัส OTP รถ เพื่อลดขั้นตอนการกรอกข้อมูลลูกค้าให้กับร้านค้า เจ้าของรถสามารถแจ้งรหัส OTP รถ 6 หลัก เพื่อเปิดใบงานซ่อมได้ทันทีเลยค่ะ
รหัส OTP รถ 842195 ค่ะ